สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนี่คือ Mecha Anima ช่องเล่าเราเกี่ยวกับสัตว์หายากสัตว์แปลกสัตว์อันตรายฉลามคริปติดสัตว์ลึกลับนะครับ คราวนี้ก็กลับมาสู่ฉลามอีกแล้วนะครับ ฉลามหลายสายพันธุ์มาเยอะมาก หน้าตาเท่ๆ หน้าตาประหลาดประหลาดก็มีนะครับ คราวนี้เป็นฉลามสายพันธุ์ตัวเล็กๆนะครับ ที่มีชื่อโคตรน่ารักเลยนะครับ นั่นคือ Pocket Shark ถ้าแปลตรงๆคือฉลามกระเป๋านะครับ ชื่อโคตรน่ารักนะครับ ซึ่งชื่อของมันนั้น ไม่ได้แปลว่ามันมีขนาดเล็กที่เหมือนฉลามกระเป๋าไงไซส์เล็กเดียวนะครับ ที่ชื่อมันคือ Pocket Shark เพราะมันมี Pocket มันมีส่วนที่เป็นเหมือนกระเป๋าจริงๆในร่างกายมันนะครับเหมือนจิงโจ้เนาะ ซึ่งเอาจริงฉลามพันธุ์นี้เนี่ยยังเป็นที่รู้จักน้อยมากนะครับ ข้อมูลของมันนั้นมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ด้วย เป็นฉลามน้ำลึกที่พบได้ยากมากในพบในน้ำลึกในบริเวณนอกชิลีในมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันออกเฉียงใต้นะครับ รวมถึงพบอีกสายพันธุ์ย่อยสายพันธุ์หนึ่งในอ่าวเม็กซิโกด้วย ทั้งสองสปีชีส์นี้มีความแตกต่างจากฉลามที่อื่นตรงที่ มันมีส่วนที่เป็นเหมือนคล้ายกระเป๋าเนี่ยอยู่ตรงบริเวณหลังครีบหน้านะครับ ซึ่งตัวกระเป๋าเนี่ยมีขนาดใหญ่วัดได้ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ของความยาวลำตัวฉลาม โดยนักวิจัยเนี่ยเชื่อกันว่ากระเป๋าของมันเนี่ยอาจจะขับของเหลวเรืองแสงออกมา หรือฟีโรโมนบางชนิดออกมาได้นะครับมาคอยกักเก็บพวกสารฟีโรโมนเอาไว้ หรือพวกสารเรืองแสงนะครับ โดยหน้าตาของมันเราก็จะเห็นว่าหัวของมันนั้นค่อนข้างจะใหญ่มากๆนะเมื่อเทียบกับลำตัวด้านหลังนะครับ โดยฉลามในวงนี้เนี่ยมีขนาดเล็กจนถึงขนาดกลางนะครับ มีครีบหลังสองครีบที่ไม่มีหนามนะครับ โดยเป็นฉลามที่มีน้ำหนักค่อนข้างจะเบานะครับ ประมาณ สิบสี่จุดหก กรัมนะครับ และมีความยาวรวมเนี่ย ห้าจุดหก นิ้วนะครับ โดยรูปร่างโดยรวมเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันจะเป็นทรงกระบอกหน่อยๆนะครับ มีจมูกกว้างเรียวยาวนะครับ เอาจริงเกิดดูเผินเนี่ยหน้าตาของมันก็ดูน่ารักดีนะ ฉลาม pocket เนี่ย แต่เสียดายที่รูปส่วนใหญ่เนี่ยเป็นรูปที่มันตายไปแล้วนะครับ ก่อนนอกมันเป็นฉลามในทะเลลึกที่มืดมิดนะครับ เราก็พบมันตอนมีชีวิตโดยยาก นอกจากมันจะโผล่ขึ้นมาหรือว่าถูกจับได้ตอนมันตายแล้วนะครับ หน้าตากับสภาพมันก็เลยเหลือแค่นั้นนะครับ โดยสถานที่ที่มาอาศัยอยู่นะครับ พวกมันถูกพบครั้งแรกในบริเวณนอกชายฝั่งของชิลีนะครับ แนวสันเขา โดยตัวอย่างที่พบเนี่ยเป็นตัวฉลามเพศเมียนะครับ มีความยาว สี่สิบ เซนติเมตร โดยพบที่ระดับความลึก สามร้อยสามสิบ เมตรนะครับ โดยขั้นต้นเนี่ยคาดการณ์ว่าสายพันธุ์นี้เนี่ยน่าจะพบกระจายไปทั่วมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ จนกระทั่งในปี สองพันสิบ เนี่ยมีการพบตัวอย่างที่เหมือนกันนะครับ ด้วยความยาว สิบสี่ เซนติเมตรนะครับ ถูกจับได้ในระดับความลึก สามร้อยห้า เมตร ซึ่งพบบริเวณนอกชายฝั่งลุยเซียนาในอ่าวเม็กซิโก ซึ่งเป็นสายพันธุ์ของเพศผู้นะครับ ซึ่งตัวหลังเนี่ยถึงแม้มันจะเป็น Pocket shark เหมือนกัน แต่ก็ถูกจัดให้อยู่คนละสปีชีส์กันเนื่องจากมาอยู่คนละที่กันเลยนะครับ และเนื่องจากเป็นฉลามน้ำลึกเนี่ยมันจึงไม่เป็นภัยต่อมนุษย์นะครับ แต่ด้วยความที่ เรายังรู้เรื่องราวเกี่ยวกับฉลามตัวนี้น้อยมาก ดังนั้น ไอ ยู ซี เอ็น เนี่ยจึงจัดในหมวด less concern นะครับ คือยังไม่ค่อยห่วง เพราะเราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันเลยนะครับ ก็ว่ามันเป็นฉลามที่ถูกจับได้ยากนะครับ มันถูกค้นพบครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ ซึ่งก็ทำให้ตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องศึกษาต่อไปนะครับ ถ้าเราเจอมันอีกนะครับ หรือว่าไม่เจอก็ดีไหม แต่ถ้าไม่เจอเลยมันก็อาจจะสูญพันธุ์ไปแล้วก็ได้นะครับ แต่ก็นับว่าเป็นฉลามที่มีลักษณะเป็นเอกลักษณ์มากนะครับ นอกจากหัวโตๆของมันเนี่ย มันก็มีส่วนที่เป็นเหมือนกระเป๋ากระเป๋าของมันบริเวณหลังครีบหน้านะครับ แต่ที่บอกแหละ เราก็ยังไม่รู้ว่าไอ้ส่วนที่เป็นกระเป๋าเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็ต้องรอศึกษาเกี่ยวกับตัวมันต่อไปนะครับ เรื่องราวของฉลาม Pocket ก็มีแค่นี้นะครับ มันน้อยมาก ข้อมูลมันน้อย แต่คิดว่าหน้าตามันน่ารักดีนะ ก็เลยเอามาเล่ากันนะครับ แล้วท่านผู้ชมเขียนยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ ข้อมูลนี้แปลมาจากวิกิพีเดียต่างประเทศ ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ